การดำเนินงานตามมาตรการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร เป็นจังหวัดที่ปลูกมันสำปะหลังมากเป็นอันดับ 3 ของประเทศ มีพื้นที่ปลูก 752,339 ไร่ เป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอันดับ 2 ของจังหวัด ตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมา ธุรกิจมันสำปะหลังของประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งเกิดจากเชื้อไวรัส โดยระบาดมาจากประเทศกัมพูชา และเข้าสู่ประเทศไทยครั้งแรกที่จังหวัดสระแก้ว ลุกลามเข้าพื้นที่ด้านในของประเทศ สร้างความเสียหายให้กับธุรกิจมันสำปะหลังเป็นจำนวนมาก เนื่องจากโรคใบด่างมันสำปะหลังจะทำให้ผลผลิตหัวมันสำปะหลังลดลง 50-70% โดยจังหวัดกำแพงเพชร พบโรคใบด่างมันสำปะหลังครั้งแรกในปี 2563 ที่ตำบลวังควง อำเภอพรานกระต่าย จำนวน 1 แปลง พื้นที่ปลูก 2 ไร่ ต่อมาพบการระบาดในอีก 4 อำเภอ คือ 1. อำเภอคลองขลุง 2. อำเภอเมืองกำแพงเพชร 3. อำเภอขาณุวรลักษบุรี และ 4. อำเภอคลองลาน รวมพบการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในปี 2563 ใน 5 อำเภอ จำนวน 110 แปลง พื้นที่การระบาดทั้งหมด 1,033 ไร่ และสามารถถอนทำลาย และควบคุมเฝ้าระวังไม่ให้แพร่ระบาดออกไปยังพื้นที่ข้างเคียงได้ ในปี 2564 ถึง 2565 พบการระบาดที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร และอำเภอขาณุวรลักษบุรี จำนวน 32 ไร่ และได้ถอนทำลายพื้นที่การระบาดทั้งหมดแล้ว มาตรการควบคุมและป้องกันการระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลังของจังหวัดกำแพงเพชร 1. สร้างการรับรู้โดยถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกร การประชาสัมพันธ์ทั้งทางวิทยุกระจายเสียง สื่อสิ่งพิมพ์ การประชุมอบรม 2. เฝ้าระวังและป้องกันการระบาด โดยสำรวจติดตามสถานการณ์การระบาด การส่งเสริมและรณรงค์ให้ใช้พันธุ์ทนทานต่อโรคใบด่าง 3. ควบคุมการระบาด เมื่อสำรวจพบต้นที่แสดงอาการใบด่าง แนะนำให้เกษตรกรถอนไปทำลาย และให้สำรวจแปลงซ้ำทุก 15-20 วัน จนกว่าจะไม่พบต้นที่แสดงอาการ 4. วิจัยพัฒนาเพื่อการจัดการในระยะยาว 5. ติดตามและประเมินผล ผลการดำเนินงานมาตรการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังของจังหวัดกำแพงเพชร 1. ประชาสัมพันธ์การขนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังให้เกษตรกรในจังหวัดกำแพงเพชรได้รับรู้ถึงการขออนุญาตทั้ง 11 อำเภอ 2. สำรวจแปลงมันสำปะหลังทั้งที่พบอาการของโรคใบด่าง และไม่พบอาการโรคใบด่างทุกสัปดาห์ และรายงานสถานการณ์ให้แก่สำนักงานเกษตรจังหวัดทราบ 3. ประชุมชี้แจงการป้องกันการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง และสร้างความรับรู้ให้เกษตรกรตระหนักถึงความเสียหายที่เกิดจากโรคใบด่างมันสำปะหลังในทุกอำเภอ 4. เฝ้าระวังและติดตามแปลงที่พบอาการโรคใบด่างมันสำปะหลังทุกๆ 15-20 วัน ถ้าพบต้นที่เป็นโรคจะทำการถอนทำลาย 5. จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ในการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นอกจากนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชรได้ร่วมมือกับบริษัทอายิโนโมโตะ บริษัท FD Green ประเทศไทย และบริษัทธนวัฒน์ ควอลิตี้สตาร์จำกัด เพื่อดำเนินการป้องกันการระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลัง โดยจัดอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร การร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางการป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง และการจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนาการใช้เทคโนโลยีโดรนในการถ่ายภาพ เพื่อค้นหาต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่าง และระบบการบันทึกข้อมูลเพื่อรายงานสถานการณ์และเฝ้าระวังการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลัง จังหวัดกำแพงเพชร การศึกษาการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสะอาดเพื่อสนับสนุนสู่เกษตรกร จากการดำเนินการในการควบคุมและป้องกันการระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลังที่ผ่านมา ปัจจุบันปี 2566 จังหวัดกำแพงเพชร พบพื้นที่การระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังทั้งหมดจำนวน 339.5 ไร่ และได้ถอนทำลายพื้นที่การระบาดเรียบร้อยแล้ว คงเหลือพื้นที่เฝ้าระวังจำนวน 80 ไร่ แบ่งเป็นอำเภอเมืองกำแพงเพชรจำนวน 30 ไร่ และอำเภอขาณุวรลักษบุรีจำนวน 50 ไร่ และจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่จะร่วมกันดำเนินการเฝ้าระวัง และควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังในจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดโรคใบด่างมันสำปะหลังต่อไป